ใช้ iPad เป็น power bank ชาร์จอุปกรณ์อื่นอันตรายไหม คลิปนี้ครับ หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ iPad ที่เป็นรุ่น Type C นะครับ สามารถใช้เป็น power bank ชาร์จอุปกรณ์อย่างอื่นได้ ซึ่งจริงๆมันก็ชาร์จได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเอามาชาร์จ iPhone ชาร์จ AirPods หรืออุปกรณ์ของ Apple ต่างๆ ได้ ก็คือใช้สาย Type C to Lightning ชาร์จนั่นเอง หรือจะเป็น Type C to Type C ก็ได้ และ iPad ที่เป็นรุ่น Type C เนี่ยก็จะมีการควบคุมการจ่ายไฟอัตโนมัติ ก็คือจ่ายให้กับอุปกรณ์ต่างๆ ในระดับที่ปลอดภัย พูดง่ายๆก็คือมันใช้ชาร์จได้นั่นเอง แต่ว่ามีคำถามหนึ่งเกิดขึ้นคือว่าถ้าเกิดทำแบบนี้เป็นประจำเนี่ยจะเป็นอันตรายไหม ก่อนอื่นนะครับทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่า iPad ไม่ได้ออกแบบมาเป็น power bank แต่ถ้าถามพี่เอกว่ามันใช้ชาร์จอุปกรณ์อื่นได้ไหมคำตอบคือใช้ชาร์จได้และปลอดภัยนะครับไม่มีปัญหาอะไร แต่มันมีสิ่งที่ควรระวังนะครับก็คืออย่างแรกเนี่ยอัตราการจ่ายไฟของ iPad เนี่ยมันไม่สูงพูดง่ายๆคือมันชาร์จช้าสู้ power bank ไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็จะใช้ iPad ชาร์จในกรณีฉุกเฉินเท่านั้น ตอนที่เราไม่มี power bank เราหาที่ชาร์จไม่ได้ ข้อควรระวังข้อที่ สอง ก็คือแบตเตอรี่ของ iPad ก็จะหมดเร็วขึ้นนะครับพูดง่ายๆคือมันทำให้แบตเสื่อมนะข้อควรระวังข้อที่ สาม มันอาจจะทำให้ iPad เนี่ยร้อนขึ้นกว่าปกติ ซึ่งพอมันเกิดความร้อนมันก็จะไม่ค่อยดีกับอุปกรณ์ของเรานะครับแล้วข้อควรระวังข้อที่สี่นะครับถ้าเกิดในกรณีที่เราต้องใช้ iPad ชาร์จอุปกรณ์อื่นจริงๆ สายชาร์จต้องได้มาตรฐานนะครับต้องได้รับการรับรอง เอ็ม เอฟ ไอ ของทาง Apple เขาเพื่อหลีกเลี่ยงการจ่ายไฟที่ไม่เสถียรซึ่งอาจจะเป็นอันตรายต่ออุปกรณ์เราได้นะครับสรุปนะครับ iPad ที่เป็นรุ่น Type C นะไม่ว่าจะเป็น iPad Pro iPad Air iPad Gen สิบ สามารถใช้ชาร์จอุปกรณ์อื่นได้ไม่เป็นอันตรายครับแต่พี่เอกไม่แนะนำให้ใช้เป็นประจำหรือใช้เป็น power bank หลักนะครับเพราะจะทำให้แบตเตอรี่ของ iPad เนี่ยร้อนและก็แบตเตอรี่เสื่อมเร็วมากๆครับเพราะฉะนั้นพก power bank ดีกว่าปลอดภัยที่สุดถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแชร์ให้เพื่อนๆใครที่มีคำถามไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วก็อย่าลืมกดใจกดติดตามครับ